ขอเช็คอินต่อเลยได้ไหม อร่อยมาก อ่ะอ่ะอ่ะ ฮัลโหลเมอรี่ไอ้เอาแต่เล่นจะคิดถึงเจไหมเนี่ยเจไม่อยู่อ่ะฮะ
ไหนบอกเจ๊เมย์สิมา
คิดถึงเจไหมไอ้ตูดนี้นะตอนนี้กำลังทำปกคลิปอยู่นะคะก็จะเสร็จแล้วจะออกมาเป็นประมาณนี้อันนี้คือทำเอาไว้ล่วงหน้าเพื่อจะลงในวันเสาร์อาทิตย์ที่เมย์ไม่อยู่ไทยนะคะอันนี้จะเป็น Vlog Week ของเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็อีกอันนึงกำลังตัดรีวเป็นงานที่นอนลงใน ไอ จี นะคะไปดูกันได้นี่นะคะมื้อสุดท้ายก่อนที่เราจะไปเกาหลีเมอรี่ไม่เอาหมูกรอบผัดพริกเกลือชอบมากอันนี้คือน้องมิ้นเลี้ยงเลิศมากเลิศไม่ไหวแล้วก็ไข่ดาวมิ้นเจ๊บอกว่าเจ๊ขอไข่ดาวไม่สุกอะแต่เขาทำสุกอีกแล้ว
กูบอกไปแล้วเขาเขาไม่ถูกไม่เป็น
อู้น่าอีส น่าอีสคือ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะคะก็ไปอาบน้ำแต่งตัวไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็น outfit ของ Airport Look ที่เราจะขึ้นเครื่องนะคะก็คืออันนี้จะเป็นเสื้อที่เมย์ซื้อมาจากเกาหลีรอบที่แล้วเมย์ว่าใส่ไปแล้วมันอุ่นดีก็เลยใส่ไปแค่ชั้นเดียวนะข้างในก็คือไม่ใส่อะไรเพราะว่าไปดูอุณหภูมิมาว่าพรุ่งนี้มันค่อนข้างร้อนแล้วก็ฝนตกด้วยแล้วก็กางเกงนะคะอันนี้เป็นกางเกงแบบกางเกงไม่ใช่กางเกงวอร์มแต่เป็นกางเกงผ้ายืดมันน่าจะใส่ได้สบายดีพอถึงที่สนามบินแล้วเมย์ก็จะเปลี่ยนชุดนะคะก็คือยังใส่ตัวนี้อยู่แต่ว่าจะเปลี่ยนตรงกางเกงเนี่ยเป็นกระโปรงสีดำมีเสื้อคลุมแล้วก็มีหมวก beanie นะคะแต่กระจกเขอะมากเลยอะ <laughs> ยังไม่ได้เช็ดสักทีอันนี้จะเป็นของ Innisfree นะคะจะเป็น Repairing Hair Mist for Damaged Hair ซึ่งเมย์จะใช้ตัวนี้ในการที่แบบก่อนที่จะเป่าผมในทุกครั้งค่ะไม่รู้ว่าที่ไทยมีขายหรือเปล่าแล้วก็เมย์จะไม่แต่งหน้าไปนะคะเพราะรู้สึกว่าเราบิน flight ดึกใช่ปะคืนนี้เมย์บินแอร์เอเชียนะคะบิน flight ตีสามแต่เดี๋ยวอีกสักพักเราต้องออกจากบ้านแล้วเพราะว่าป๊าไปส่งแล้วเมย์ไม่อยากให้ป๊ามาแบบไปดึกแล้วก็กลับมาดึกเพราะพรุ่งนี้เขาต้องไปทำงานกันแล้วน้องก็ต้องไปเรียนด้วยออกไวหน่อยแล้วก็ไปรอเพื่อนที่สนามบินนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าไม่แต่งหน้าเมย์เลยจะลงเป็นแบบครีมบำรุงหนักนิดนึงเมย์ก็ลงเป็นมอยเจอไรเซอร์ของ CeraVe แล้วก็ ลงเซรั่มเป็นอันนี้ทุกคนดีมาก นี่ double serum ของ Clarins อันนี้ทุกคนคือมันแบบมันดีมากแต่ว่าฝามันหายไปไหนเมย์รู้สึกว่าใช้แล้วผิวมันดูแบบเหมือนผิวกระจกอะไม่รู้ว่ามันมีสรรพคุณยังไงแต่รู้สึกว่าใช้แล้วมันดีมากมากแนะนำ อันนี้จะเป็น กระเป๋าใส่เครื่องสำอางสกินแคร์ต่างๆที่เมย์พกไปในรอบนี้นะคะ นี่คือแบบเตรียมตัวไปนอนมาก แต่ว่าก็อยากที่จะหนีบผมนิดนึง เพราะว่าพรุ่งนี้อ่ะเมย์จะเช็คอินได้ตอน ตอนกี่โมงนะ ตอนบ่ายสาม แต่ว่าเราจะบินไปถึงประมาณสิบโมงเช้ากว่าจะได้ออกมาก็ประมาณเที่ยง เท่ากับว่าสามชั่วโมงนั้นอ่ะ ก็อาจจะต้องแบบไปใช้ชีวิตโดยการที่แบบทำผมแบบนี้ไปก่อนนะคะ คือความจริงแล้วพยากรณ์อากาศเวลาที่เราไปเกาหลีอ่ะ เมย์แนะนำว่าให้ใช้เว็บ Naver Weather นะคะ แต่ว่าอันนี้มันก็พอที่จะดูได้คร่าวๆ ก็คือแอปพยากรณ์อากาศของ iPhone อ่ะ เขาบอกว่าพรุ่งนี้ฝนตก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนจะบ้าตาย เมย์ก็เลยไปดูใน Naver Weather มาอีกอันหนึ่ง คือนางก็บอกเหมือนกันว่าตกนะจ๊ะในวันพรุ่งนี้ตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน อันนี้จุของได้เยอะมากทุกคน เมย์ได้มาจาก Muji นะคะ เนี่ยมันจะเป็นไซส์แบบนี้ อันนี้น่าจะราคาประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท คือตรงด้านบนเขามันจะเป็นที่เอาไว้สามารถใส่แปรงได้ แล้วก็เป็นที่โล่งๆกว้างๆแบบนี้ กระเป๋าเมย์ก็จะใช้เป็นใบเดิมนะคะ ก็คือของของอะไรนะ American Tourister มิเตอร์เปล่าวะ ไม่มั่นใจ ก็ฝั่งนี้นะคะ อย่างที่เมย์เคยบอกไปในคลิปคลิปนี้นะคะ ว่าเมย์จะแบ่งฝั่งนี้เอาไว้ใส่เสื้อผ้าโดยเฉพาะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะเป็นแบบที่ไว้ปิดๆแบบนี้ได้อะเอาไว้ใส่พวกของที่มันสามารถกระจายได้ ก็จะได้ปิดไปแบบนี้ เวลาเปิดออกมาของจะได้ไม่กระจายนะคะ เมย์แอบรู้สึกว่ารอบนี้เมย์แบบเสื้อผ้าเอาไปน้อยมาก ครั้งที่เมย์เอาเสื้อผ้าไปครบทุกชุดเลย รู้สึกว่ารอบนี้เหลือที่เยอะมากจริงทุกคน อันนี้คือแบบเหลือแค่กระเป๋าที่เอาไว้ใช้ในห้องน้ำแค่นั้นเลย ก็คือแบบเหลือพื้นที่เยอะมาก เท่ากับว่ารอบนี้เราอาจจะได้แบบช้อปปิ้งช้อปปิ้งได้มากขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นแพ็คยานะคะ ที่เมย์เตรียมไปก็จะมีเป็นยาภูมิแพ้ เพราะว่าที่เกาหลีตอนนี้ฝุ่นเยอะมาก แล้วก็จะมีเป็นแผ่นแปะตานะคะ ให้ผ่อนคลายยาแก้ปวด ยาแก้ปวดท้องอะไรเงี้ย หลักๆที่ต้องเอาไปก็คือยาแก้ปวด ยาแก้หวัด ยาแก้ปวดท้อง แล้วถ้าเกิดใครเป็นภูมิแพ้เหมือนกันก็อย่าลืมเอาสเปรย์พ่นไป รวมถึงอันนี้ด้วยทุกคน เขาเรียกว่าอะไรอะ เออ ที่ทาทาแก้เมื่อยอะ
ติดอยู่แล้ว แต่เมอรี่อาจจะไปอยู่ในกล้อง
เข้าไปหมด
ถ่ายอยู่ กระเป๋าอันนี้ดีมากทุกคน คือมันมีเป็นแบบที่เกี่ยวแบบเนี้ยเมย์ซื้อมาที่คามักคาเมดนะคะ ตรงสยาม เมย์ก็เกี่ยวไอ้เนี่ย ชื่ออะไรนะ ที่ที่ที่รองคอ เออ เกี่ยวแบบนี้ไปได้เลย อุ้ยเมอรี่ เมอรี่มาส่งแต่เมอรี่รับลมอยู่
บ๊ายบายนะ
หรือว่าอย่างนี้จะถูก
ที่คนเยอะ
ฮัลโหล บ๊ายบายมอลลี่ มอลลี่บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย เปิดกระจกนะสิบ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บกันจุ๊บจุ๊บ ถึงสนามบินแล้วนะคะทุกคนแต่ว่า คนเยอะมาก อันนี้เมย์หนีลงมานั่งอยู่ตรงชั้นสามเพราะว่าตรงข้างบนที่แบบ เขารอเช็คอินอะไรเงี้ยคนมันเยอะมากแบบไม่มีที่นั่งเลยมีแต่ที่นั่งแบบ priority seat ก็คือที่นั่งพระนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนมานี่เมย์มาคนแรกเลย ก็บินตีสามน่าจะต้องเช็คอินประมาณเที่ยงคืนไม่ก็ตีหนึ่งประมาณนี้ เพื่อนน่าจะอีกประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ก็ชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าแต่ละคนเพิ่งเคลียร์งานเสร็จ พี่แขนก่อน ทักทายสิ อันนี้คือเคียร์นะคะ แล้วก็อันนี้คือคุณป้าหรือว่าไซส์ ไซยาไนท์
ทำไมฉันไม่ใส่แมสดูคนเดียวเอาใหม่เดียว
ขอบคุณจ้า แลกไปทั้งหมดเท่าไหร่
แล้วก็นี่ของมอยของมอยมีอันนี้อีก
เจ็ดหมื่นแกได้เท่าไหร่ เจ็ดหมื่นวอนนะฉันอะแกละ
มอยอันนี้เด็ด
ป้าซื้อมาปะอ๋อป้าไม่ได้ซื้อ นี่ แกได้เอามาไหม
เอาทามา
ทักทายสิ เย
มึงหนาวไป้ที่สาม
กำลังจะไปเช็คอินนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน ก็ ก่อนบินประมาณสามชั่วโมง แต่ว่าแถวยาวมาก ยาวมาก ไม่สามารถแทนได้ ไม่งั้นต้องเซ็นเซอร์ เดี๋ยวจะไปเช็คอินโดยการใช้บัตร red carpet เหรอ
ใช่เพื่อจะไป
เนี่ย
red carpet
ก็คือมันสามารถเช็คอินได้ก่อนปกติ
เธอจะรู้ว่าเธอได้จริงเหรอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ขอเช็คอินต่อเลยได้ไหม เข้ามาข้างในแล้วนะคะ วันนี้คือคิวเช็คอิน ยาวมาก ยาวแบบโคตรโคตรยาว แต่อันนี้คือเพื่อนเมย์มีเป็นบัตร
อ่าบัตรแอร์เอเชียของ บี บี แอล อ่ะ
ของธนาคารกรุงเทพใช่ไหม เออ ก็จะสามารถแบบ เช็คอินเข้ามาก่อนได้นะคะ ก็คือไวมาก ทุกคนเสียงมันดังมากเลยอะไม่รู้ว่าแบบมันคือเสียงก่อสร้างอะไรสักอย่าง แต่ว่าตอนนี้เรากำลังเดินไปที่เลาส์ของ King Power นะคะ เมย์เป็นสมาชิกคือ ถ้าเกิดสมาชิกในระดับหนึ่งอะมันสามารถเข้าเลาส์ได้หนึ่งใบเข้าได้สองคนนะคะ เข้าได้ประมาณแบบห้าครั้งมั้ง หรือไม่ก็สี่ครั้งประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็สามารถพาเพื่อนเข้าได้คนนึงสำหรับเมย์แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงมีบัตรก็รวมกันเป็นสี่คน แต่ว่าทริปนี้เราไปกันทั้งหมดห้าคนนะคะ แต่ว่าเพื่อนอีกคนนึงเขาไปอยู่ที่เกาหลีแล้วเดี๋ยวไปเจอกันวันพรุ่งนี้ แล้วเราเข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าเพื่อนบัตรเป็นระดับ Navy แต่ว่ามันต้องเป็นระดับแบบ Scarlet ขึ้นไปถึงว่าจะเข้าได้ ก็เลยจะมาหาอะไรกิน ตรงนี้ตอนตีหนึ่งอยากกินบอนชอนมากแต่เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวก็ไปเกาหลีแล้วแล้วก็จะกินอาหารหนักตอนตีหนึ่งหรอ แล้วก็บนเครื่องก็จะมีเป็นอาหารด้วยเพราะเราสั่งไป ให้ดีมจ่ายให้ก่อน อร่อยมากอะถึงแล้วทุกคน เขาบอกว่าถึงก่อนเวลาครึ่งชั่วโมง แกได้นอนปะ
อุ้ยนอน
ฉันแทบไม่ได้นอนเลย
นอนไปนิดเดียวอ่ะ
ฉันนอนไม่ถึงแบบถ้าสมมติว่าหลับลึกประมาณแบบห้านาที ได้นอนปะ
ว่า
ฉันถามมาได้นอนไหมตอบแต่กลัว ป้าได้นอนปะ
เขาเหมือนจะหลับตอนเครื่องจะขึ้นแล้วพอไฟเปิดเขาก็ตื่นเออเมื่อเมื่อตอนเช้าก็จะหลับอีกเขาก็จะแลนอีกก็เลยไม่ได้นอนเลย
อันนี้ก็เราต้องลง คิว อาร์ Code ก่อนที่จะมาที่เกาหลี ตอนที่เราไปเช็คอินเขาก็ถามใช่ปะว่าลงหรือยัง แล้วก็บนเครื่องเขาจะให้เป็นใบเหลืองแบบนี้มานะคะ ก็คือเหมือนเป็นการลง คิว อาร์ Code นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิด คิว อาร์ Code มีปัญหาก็สามารถใช้ใบเหลืองเนี่ยยื่นให้แทนได้ แล้วก็สแกนด้านหลังตรงนี้นะคะ ใช้เป็น คิว อาร์ Code ที่แคปมาจากในเว็บได้ ป้า
เลยจ้ะหัวใจเต้นแรงมากเขาไม่ถามอะไรเลย
ถามอะไรปะ ใช่คือแบบเอาจริงๆคือ ผลนะมันอยู่ตั้งแต่ เค อี ที เอ แล้วเว้ย
ใช่
แล้วเสร็จปุ๊บเคยได้ยินมาว่าถ้าเกิดแบบมันไม่ผ่านจริงๆอ่ะมันจะมีเหมือนแบบ mark ไว้อยู่แล้วว่าคนเนี้ยไม่ผ่าน
อืม
แต่เอาจริงถ้ามาเที่ยวจริงๆมันผ่านอยู่แล้วโดนถามอะไรปะเคีย
ไม่
เออแต่คือคนก่อนหน้าดิฉันเขาโดนเข้าไปไงก็เลยแบบมีความกังวล
แก แกแต่ว่ารอบนี้รู้สึกว่าแบบเรียกว่าไงนะดูผ่านง่ายกว่ารอบรอบที่แล้วอีกอะครั้งที่แล้วที่มาด้วยกันอะอะไรเขายังมีคำถามมาใช่ป่ะอันนี้คือไม่ถามอะไรเลย
ใช่ใช่ อืม แกฉันหากระเป๋าตัวเองไม่เจอเพราะกระเป๋าตัวเองเป็นสีดำอ่ะแล้วมันก็ดำนั่นไงเนี่ยนี่ปะ
อ่ะอ่ะอ่ะ แล้วเพื่อนก็ไม่มีใครช่วยด้วยนะ แกถือฉันเอง
จริงเหรอ
เอออันไหน
อันนี้
อันไหนนี่เหรอ
อันนี้เอออันเนี้ยแหละ เห็นป่ะมันเอาไม่ขึ้นน่ะ
บอกกล้าด้วยนะว่ากูทำเพื่อมึงขนาดนี้
ก็บอกแล้วมันเอาไม่ขึ้นขอบคุณมาก สภาพเพื่อนแต่ละคนก็คือแบบตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมากมาเกาหลีบ่อยเหมือนไปสยาม คือไปเกือบเกือบทุกแบบทุกสี่ถึงห้าเดือนเลยอะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เมย์จะไปเอาซิม คือเมย์ซื้อซิมใน เค เค Day เอาไว้ แต่ว่าป้าขออนุญาตเรียกป้าเนาะ <laughs> ป้าแล้วก็เคียร์แล้วก็ดีมอะเปิดโรมมิ่งกับซื้อซิมของ เอ ไอ เอส เวลามาเกาหลีช่วงนี้ถ้าเกิดเรามาช่วงคาบเกี่ยวคือเสาร์อาทิตย์ด้วยอะถ้าเกิดร้านไหนมันแบบคนเยอะต้องต่อคิว เราต้องมีเบอร์เกาหลีนะคะเมย์ก็เลยทำการเสียสละซื้อซิมเกาหลีให้เพื่อนๆ คือซื้อซิมแบบแค่ไม่ต้องเอาแบบโทรออกนะ แค่มีเป็นเบอร์เกาหลีแค่นั้นเลย สามารถใช้ได้ อันนี้เมย์ซื้อเป็นซิมของ แอล จี และอยากบอกว่ามันแถมบัตร T-Money ด้วยดีมเอาปะ
เออดื่มได้เออ
เดี๋ยวเอาของฉันไปก็ได้บัตร T-Money อ่ะเพราะมันแถม แล้วก็โชคดีว่าที่พัก Airbnb ที่จองอ่ะเขาให้เช็คอินก่อนเวลาได้ คือตอนแรกต้องเช็คอินบ่ายสามแต่คุยไปคุยมาเหมือนว่าก่อนหน้าที่เรามาถึงอ่ะมันไม่มีคนพักก็เลยได้เช็คอินล่วงหน้านะคะ ถ้าเกิดเป็นที่อื่นอ่ะ ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยให้เช็คอิน แต่ถ้าเป็นโรงแรมอ่ะเป็น early check in แต่ว่าต้องเสียเงิน เคาน์เตอร์นี้แหละนี่ทุกคนป้าให้ดูแอปดี
ถ้าเหลือสี่ร้อย
เปิดแอปก่อน
อ้าวแต่
ป้าจิ้มแอปให้ดู นี่แอปนี้
แต่เอา
นี่เดี๋ยวขึ้น insert ให้แล้วกัน แตะเข้าไปปุ๊บ แล้วมันสามารถแตะบัตร T-Money ได้เลยว่าเหลือเท่าไหร่ อันนี้คือป้าเหลือ สี่ร้อยบาท
สี่ร้อย
เอ้ย สี่ร้อยวอนดิ
โห เยอะป่าวะ
แล้วต้องเติมปะวะ
ส่วนเคียร์เหลือศูนย์ เราเลือกการเดินทางโดยการใช้รถไฟเข้าเมืองนะคะ หรือว่าถ้าเกิดคนอื่นก็ใช้รถบัสได้ มันจะอยู่ข้างนอกตรงเนี้ย มาถึงก็เจอจีซูเลยจ้า รอซื้อบัม รถไฟเข้าเมืองจะมีสองแบบนะคะ จะเป็นแบบ all stop station ก็คือจะแบบจอดทุกๆสถานี แต่อีกอย่างหนึ่งคือเขาจะมีไปจอดที่ Seoul Station เลย แต่เมย์เลือกเป็น all stop นะคะ เพราะว่ามันสามารถไปลงฮงแดได้ เพราะเราพักที่นั่น แกฉันว่าบัตรเนี่ยแหละทีมันนี่ เห็นปะมันมีสัญลักษณ์ทีมันนี่อยู่อะฉันว่าใช้ได้เอาปะ แต่มันเป็นลักษณะอย่างเงี้ย
ก็ฉันไม่ติด
เอาปะ เอาเนาะ
ฟรีอ่ะได้แต่ว่ามันติดได้จริงปะวะ
โอเค ได้มา ก็คือใช้ได้ แต่ว่ามันจะมีเป็นรูแบบเอาไว้ใส่ซิมแบบนั้นอะมัน
Charging is complete.
ดูไม่น่าเชื่อถือเลยอะ
If you want the receipt,